ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุลมนะคะ ประจำวันที่ 1-15 มีนาคมนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุลมก็คือชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล และชาวราศีเมถุนนะคะ ชาแนลนี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ 1-15 มีนาคมนี้นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง Eight of Pentacles นะคะ ไพ่8เหรียญ ในส่วนของ Oracle นะคะ ในวีคนี้นะคะ ใน2สัปดาห์นี้ซิใช้เป็น The Romance Angels นะคะ โอเค Make the effort นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุลม 1-15 มีนาคมนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง เก้าไม้เท้านะคะ เด็กถือถ้วย 4 ถ้วยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่5เหรียญ สำหรับคนที่มีประเด็นปัญหาความรักความสัมพันธ์นะ คิดว่ามันอาจจะต้อง มีการทำหรือแสดงออกอะไรเพิ่มเติมจากเดิมที่คุณทำอยู่ ไม่อย่างนั้นเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะยากที่จะกลับมาต่อกันติดนะ ขอดู สถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาหน่อยนะคะ เล็กๆน้อยๆ ดูสิ สถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมเป็นไง Ten of Wands นะคะ Eight of Cups Seven of Wands แล้วก็เป็นไพ่ Hermit คือความสัมพันธ์เนี้ยในอดีตที่ผ่านมาอึดอัดเนาะนะ เพราะว่ามีประเด็นอะไรหลายอย่างเหลือเกินนะคะ ให้มีพูดคุยกันอะไรกัน แล้วก็ เหมือนกับว่า ต่างคนต่างมีความรู้สึกว่าตัวเองก็พยายามนะในความสัมพันธ์นี้ แต่ทำไมมันถึงไม่ work ทำไมมันถึงไม่ได้ ไม่ได้ ลงตัวหรือว่าไม่ได้ดีเป็นไปอย่างที่คิด นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามุมมองความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่หรือว่าภาษารักของคุณทั้งคู่มันไม่เหมือนกันหรือเปล่านะบางคนมองว่าการที่ฉันให้เวลาเธอเนี่ยอันนี้ก็คือฉันรักเธอแล้วแต่บางคนก็บอกว่าการที่ตัวฉันเอง ให้ของขวัญ อะไรอย่างนี้ก็ถือว่าฉันรักเธอแล้วนะคะทีนี้ใน มุมมองมันก็อาจจะต่างกันนะ ในเรื่องของภาษารักนะ ทีนี้คุยกันไม่เข้าใจก็เลย นิ่งเงียบกันไปในอดีตที่ผ่านมานะความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ก็ on on off off กันหลายรอบนะคะเดินเข้าเดินออกกันในชีวิตกันอยู่หลายครั้งพยายามกันอยู่หลายครั้งคือจริงๆเวลาที่คุณทั้งคู่อะแยกย้ายห่างหายกันไปอะคือคิดถึงกันนะแต่ว่าพอมาอยู่ด้วยกันแล้วอะ พอ เขาเรียกว่าอะไรพอมาอยู่ด้วยกันแล้วต่างคนต่างก็มีความคาดหวังนะว่าความสัมพันธ์อาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยตามที่คิดตามที่เข้าใจน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันก็เลยทำให้คุณทั้งคู่มีความรู้สึกค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าฉันก็พยายามแล้วนะอีกคนนึงก็มีความรู้สึกว่านี่ฉันก็พยายามมากที่สุดแล้วนะ นั้นต่างคนต่างมองว่าตัวเองพยายามมากที่สุดแล้วนะคะ ทีนี้ใน episode นี้เนี่ย เหมือนที่ซิดอ่านเลยตั้งแต่เซตแรกว่าถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่ออาจจะต้องมีการแสดงออกหรือทำอะไรมากเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะคะ นอกเหนือจาก comfort zone ของเราอะมันจะต้องมีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมเดี๋ยวดูก่อนนะคะ energy ของธาตุลม 1-15 มีนาคมนี้นะคะธาตุลม คุณเป็นไงบ้าง Justice นะคะ Hangman Moon Knight of Cups ทำไม สำหรับธาตุลมบางคนใน episode นี้นะคะบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณเองอาจจะไม่ค่อยน่ารักกับคนที่คุณสานความสัมพันธ์อยู่ด้วยเท่าไหร่นะคะหรือว่าคนที่มีประเด็นอยู่ด้วยในตอนนี้เท่าไหร่คนที่เงียบกันไปคุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยน่ารักกับเขานะคะสักเท่าไหร่คุณรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณก็ไม่ได้ treat เขาดีจริงๆนั่นแหละเหมือนที่เขาพูดหรือว่าเหมือนที่เขาบอกจริงอยู่ที่มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะสามารถให้ได้ในเวลานั้นแต่พอเมื่อคุณมานั่งคิดทบทวนดีๆคุณก็ให้เขาน้อยไปจริงๆทีนี้คุณก็มีความคิดอยากที่จะให้เขาเพิ่มนะคะอยากจะ เข้าหาเขามากขึ้นคุยกับเขามากขึ้น ดูไพ่เขากันนะคะว่า episode นี้นะคะ episode นี้เขาคนนั้นของชาวธาตุลมนะคะเป็นไงบ้าง King ถือเหรียญ Magician Seven of Swords นะคะ 7 ดาบ แล้วเป็นไพ่ Queen ถือดาบ ทำไม Hierophant โอเค เข้าใจแล้ว คนคนนี้ในอดีตที่ผ่านมาเขาเคยเป็นคนที่เหมือนกับว่า มีอะไรก็ให้คุณทุกอย่าง ให้คุณทุกเรื่อง มีอะไรก็ทำ หรือก็แชร์ให้คุณก่อนตลอดนะคะ รักคุณ ให้ความมั่นคงกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลา หรือสิ่งของอะไรใดๆ เขาจะสรรหามาให้ เขาจัดการให้คุณทุกอย่างเลย การที่คุณมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตอะ ทำให้อะไรหลายๆอย่างง่ายขึ้นเยอะมาก เพราะเขาจัดการให้หมดนะคะ แม้กระทั่งแบบให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย การที่คุณมีเขาแบบทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมาก แต่ว่าตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนจาก King ถือเหรียญเป็น Queen ถือดาบ คือตอนเนี้ยเขาเริ่มมีความรู้สึกว่าแม้ว่าเขาจะดีเท่าไหร่อะ ความสัมพันธ์นี้ไม่เคยดีขึ้นเลย แล้วเดิมทีที่คุณไม่ได้เกรงใจเขา ไม่ได้แคร์เขาเท่าที่ควร คุณก็ยังไม่ได้แคร์เขาอยู่อย่างนั้น เขารู้สึกแบบนั้นนะคะ ทีนี้พอปัญหาเดิมๆมันสะสมสะสมมาเรื่อยๆ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่า ก็ในเมื่อเขาอะให้คุณขนาดนี้แล้วอะ เขารักคุณมากขนาดนี้ เขาให้สิ่งเดียวคุณมากขนาดนี้ และถ้าเขาไม่ได้ในสิ่งเดิมที่เขาให้มา เขาก็ไม่อยากจะให้แล้ว เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยมากแล้วในความสัมพันธ์นะ และกับบางคนนะเขาถึงขั้นรู้สึกว่า คือถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบ ถ้าเขาเป็นคนที่แย่กว่านี้ใช้คำนี้แล้วกัน ถ้าเขาเป็นคนที่แย่กว่านี้เขาคงไปนานแล้วนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะความรักยังคงมีอยู่ตรงนั้นนะ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือเขา ถึงเขาจะยังรัก ถึงเขาจะยังผูกพัน แต่เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ยากเหลือเกิน เขาไม่เชื่อแล้วในความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะสามารถไปต่อได้ เพราะเขารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมา จากเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะ เขารู้สึกว่า การจะไปต่อในแบบที่ว่าให้มันแฮปปี้หรือว่าให้มันพอดีกันมันก็ดูยากนะคะ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะธาตุลม ควีนถือไม้เท้าเด็กถือดาบนะคะ Temperance Ten of Swords นะคะ Oh Judgment Eight of Swords Two of Cups นะคะ คุณน่ะรักคนคนนี้แหละนะ ถึงแม้ว่า ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ค่อยน่ารักกับเขา หรืออาจจะละเลยเขาไปบ้าง แต่ว่าคุณก็รักเขานั่นแหละนะคะ คุณมีความรู้สึกอยากที่จะทำเรื่องเนี้ยให้มันดีขึ้น อยากที่จะกลับไปพูดคุย หรือว่าอยากที่จะกลับไปสื่อสารกับเขาเหมือนเดิม คุณรู้ว่าเรื่องราวในอดีตคุณก็ทำไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะตัดใจจากคนคนนี้ได้เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้เขาจะเย็นชากับคุณก็ตาม มันก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกอยากที่จะปล่อยมือออกจากคนคนนี้เลย เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาสิ่งที่เขาทำให้คุณน่ะมันดีมากๆ จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังอยากที่จะมีเขาต่อไป แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ เพราะส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าเขาก็ทำให้คุณดีขึ้นด้วยนะคะ เขาทำให้คุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่แคร์สนใจสิ่งอะไรใดๆรอบข้างนะคะ เป็นอย่างนั้นไป คุณคิดถึงเขามากเลยอะ คุณอยากที่จะทำอะไรหลาย ๆ อย่างให้มันดีขึ้นนะคะ ทีนี้กลับมาที่ Energy ที่ Eight of Pentacles นะคะ แล้วก็ Make the Effort คือใน episode นี้น่าจะเป็นชาวธาตุลมมากกว่านะที่จะต้อง มันเป็นเหมือนคุณพยายามอะ คุณจะทำอะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้อง เพราะว่าเห็นแล้วว่าคุณจะทำ พอคุณรู้ใจตัวเองแล้วว่าคุณต้องการอะไรฉันเห็นว่าคุณจะทำ คุณจะพยายามคุย คุณพยายามติดต่อ คุณพยายามที่จะแสดงออกให้เขาเห็นว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขากันแน่ คุณต้องการเขามากแค่ไหน คุณจะ take action ออกไปนะคะ ใน episode นี้บางคนอาจจะดู take action มากกว่าเดิมด้วยนะคะ พยายามมากกว่าเดิม ด้วยในการที่จะยังมีคนคนนี้อยู่ outcome นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลม Seven of Pentacles นะคะ 6 Six of Wands นะคะ Eight of Cups Page of Wands มีการคุยกันนะคะ และมีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก ๆ ที่ความสัมพันธ์เนี้ยจะกลับมาคุยดีกันอีกครั้งหนึ่ง มีโอกาสที่เขาจะเปิดโอกาสให้คุณ แต่สำหรับใน episode นี้นะที่เซนเห็นคือคุณอะใส่ความพยายามให้เขาเห็นจริง ๆ คุณรู้จักเขามานานอะคุณน่าจะรู้ว่าเขาต้องการอะไรนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้อาจจะมีอีโก้บ้างอะไรบ้าง แต่ว่าครั้งเนี้ยคุณไม่ได้มีสิ่งเหล่านั้นแล้ว คุณพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะให้เขาคนนี้ยังอยู่นะคะ แล้วคุณจะทำสำเร็จนะคะ ลึกๆเขายังรักคุณนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขาเองก็ต้องการบางสิ่งบางอย่างจากความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคำแนะนำให้ธาตุลมหน่อย Improving health นะคะ Opportunity นะคะ Not the right time. Not the right time.
โอเค คำแนะนำนะคะจาก Angel Answers นะคะ ที่เขาบอกว่า not the right time ในที่นี้หมายถึงมันไม่ใช่เวลาที่คุณจะมาลังเลแล้วอะว่าคุณจะ take action หรือไม่ take action ในความสัมพันธ์นี้ดี เพราะตอนนี้มันยังมีโอกาสอยู่นะ ยังมีโอกาสให้คุณได้ทำยังมีโอกาสให้คุณได้พูด ถึงเขาจะไม่คุยกับคุณ ถึงเขาจะเย็นชากับคุณ แต่คุณยังมีโอกาส ยังมีช่องทางให้ได้คุย ได้พูด ได้สื่อสาร ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างให้มันดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ไม่ใช่เวลามาลังเล ไม่ใช่เวลาของการที่คิดในแง่ลบว่าเขาจะไม่คุยด้วยแน่เลย คุณจะไม่มีโอกาสแน่เลย หรืออาจจะไม่ใช่เวลาของการที่มายึดติดยึดถืออีโก้ ฉันไม่ผิด ฉันถูก เธอผิด เธอต้องง้อหรืออะไรใด ๆ ก็แล้วแต่ เพราะว่าตอนนี้ energy ของเขานะคะ อยู่ในจุดของความที่ว่าไม่สนใจอะไรแล้วในตอนนี้ คือแบบไม่อยากจะอะไรด้วยแล้วอะถ้าคุณไม่ take action เขาเองก็คงไม่ take action เหมือนกัน และถ้าต่างคนต่างไม่ take action ความสัมพันธ์นี้คงยากที่จะไปต่อ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ายังอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อ นี่ไม่ใช่เวลาของการที่มาแบบใครผิดกันแน่ ใครถูกใครผิดหรืออะไรใด ๆนะคะ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่จะต้อง take action เท่านั้น และจะต้อง take action อะไรที่มันมากแล้วก็จริงจังกว่าเดิมด้วยนะคะ อย่างที่เจบอกไปนะคะ นี่เป็นเพียง การอ่านแบบ general reading เท่านั้น เพราะฉะนั้นเรื่องราวสลับกันได้นะคะเอาละค่ะใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนเลยเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ